เฮ้ยที่มาวันนี้ไม่ได้อะไรแค่จะมาบอกเฉยๆว่าแบบว่าขอร้องเถอะนาจาทุกคนขอร้องขอร้องเลยตรงนี้ก็คือแบบว่าขอให้ฉันได้มีที่ยืนบ้างขอความเป็นส่วนตัวบ้างฉันรู้ว่าเธอพวกเธอชอบหมวดแต่ขอความเกรงใจด้วยโอเคปะ่ะฉันรู้ว่าทุกคนชอบหมวดฉันก็ชอบเขาเหมือนกันโอเคปะ่ะคือฉันเจอก่อนหนึ่งออกป่าฉันควรจะชนะไม่ใช่พวกเธอหยุดได้แล้วหยุดก้าวไก่หมวดของฉันได้แล้ว โอเคนะฉันรักคงมากเธอบอกขอไปทีว่พาฉันรักคงมากถ้าหมวดดูอยู่หนูรักหมูหนูนูนตหนูรักหมวดมากนะคะหมวดเหนื่อยไหมอะไรที่ช่วยได้อ่ะทักมานะยินดีว่างเสมอเพื่อหมวดโอเคนะหมวดคิดถึงนะเดี๋ยวจะไปโดนจับอีกรอบหนึ่ง อีกรอบนก็จะแก้ผ้าขับมอไซค์เลยทีเนี้ยก็แบบให้โดนจับไปแบบคดีใหญ่เลยอยากโดนอาญาอยากโดนยัดของกลางอยากขึ้นศาลแล้วว่าคดีแพ้ยอมทุกอย่างเลยหมดอยากได้อะไรหมดมาบ้านฉันเลยหมดมาบ้านหนูเลยหมดเอาไปเลยหมดอยากได้อะไรหมดเอาไปเลยยอมบอกเลยตอนแรกอะ่ะตรงๆเลยนะก็คืออยากที่จริงอะ่ะพ่อ คือหมวดอะตรงๆเลยนะหมวดอะรุ่นเดียวกับเราอยู่เท่าเราเลยเกิดปีเดียวกันสามซี่ก็คือแบบว่าตอนนั้นนะพ่อ,อยุโยงเรามากเนึกอปลาพ่อยุโยงเรามาให้เราเรียนตำรวจแม่ทำไมนะเราไม่เรียนเราเสียใจมากจนถึงวันนี้ตั้งแต่เขาเจอเจอหน้าหมวดเมื่อวานเราเสียใจมากๆเลยเราแบบเราผิดหวังอะเราเหมือนเราเฟลอะทุกอย่างแย่ไปหมดทําไมเราไม่เรียนตำรวจตอนนั้นเราคิดอย่างเดียวเรากลัวเราไม่สวยเรากลัวล้างพังการเรียนตำรวจต้องบึกบึนเราคิดมากตอนนั้นอนะเราไม่รู้ เรากอโทษนะหมวดที่เราเจอกันช้าไปอะ่ะแต่เราสัญญาเราว่าเราดีกว่าเขาลองเลอกเราสิหมวดคิดถึงนะบาย